สวัสดีครับ คลิปนี้ให้มาชมภาพมุมสูงครับผม ของแปลงท่านอัตกรครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเสม็ดประชาครับ กับโมเดล 3 ไร่ครับ โคกหนองนาโมเดล 3 ไร่ งานของพัฒนาชุมชนครับผม ท่านอัตกรท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้รู้เข้าร่วมโครงการครับ เพื่อจะทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของบ้านเสม็ดประชาครับ ท่านเสียสละพื้นที่อันสวยงามของท่านครับ ตรงนี้ท่านทำเป็นฟาร์มครับผม ฟาร์มเลี้ยงวัว แล้วก็มีหญ้าขึ้นสวยงามครับนี่ฮะ ฟาร์มเลี้ยงวัวของท่านครับ แต่ท่านไม่รู้จะทำยังไง ท่านเลยต้องยอมเสียสละพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะทำเป็นโคกหนองนาครับ นี่ครับผม โมเดลตัวนี้ อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นเลยครับ รูปแบบบ่อสองบ่อครับผม โมเดล 3 ไร่ครับ ของเราก็ยังมองแบบไม่ออกครับ พอดีว่าแบบที่ออกมามันต้องมีคลองไส้ไก่อยู่ตรงกลางครับ แต่พอวัดแปลงเข้ามาครับ บ่อชิดกันแล้วครับผม แค่โยนดินทำคันยังมีปัญหาเลยครับผม ก็เลยต้องหาวิธีที่จะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์ที่สุดครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมมุมข้างบนครับ จะได้เห็นรถทำงานอย่างชัดๆครับ กับเจ้า SK 200 SM ครับ ท่านเจ้าของแปลงมาแล้วครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านอัตกรครับ <laughs> ชั้นเดียวพี่ดูดินดิ <laughs> มันจะเยอะด้านบนอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันเปิดใหญ่ไง ชั้นล่างไม่เยอะครับทีนี้ แล้วก็จะเกลี่ยดู ถ้าไม่ได้ก็จะดันออกไปเข้าไปตรงนู้นนะครับ ถึงหน้าคอก ไอ้ถึงนู้นเหรอ หรือว่าตรงเนี้ย ตรงหญ้า ไอ้ถึงนู่นเลยบ่พี่ หรือว่าถึงตรงหญ้า ถึงนู่นเลย อ๋อ ได้ ได้ เพราะว่าถ้าไม่ถึงนี่สูงมากเลยเลยพี่ ดินเยอะครับ แต่ดินอย่างเงี้ยรถไถมันเดินได้เนาะ
จะเอาหินมาเทอยู่ จะได้
เออ ดีเลย ดี ดีเลย เยอะอยู่ครับ
ถ้าตรงนั้นฝากไว้เถอะ ผมสระสัก
ครับผม ก็คืออยากทำให้มันต่ำอะพี่ คือว่าถ้าเราทำสูงขึ้นมา มันจะนูนกว่าโรงเรียนเยอะ แต่ตรงนี้ที่มันสูงแล้ว ถ้าเราไปทำโคกสูงเนี่ย มันไม่ได้อะไรพี่เนาะ คือพื้นที่ดินเดิมพี่เนี่ย ถือว่าสูงสุดแล้วนะพี่เนาะ ถ้านับจากทุ่งนาไง ทีนี้พอเราขึ้นไปอีกเมตร 50 หรือเมตรหนึ่งเนี่ย มันจะสูงจัดไงครับ พยายามจะให้เกลี่ยให้ต่ำที่สุดครับ เพราะว่าคือนั้นก็ปลูกอะไรไม่ได้เลยหรอก มันสูงขนาดนี้ บ่อมันใหญ่เกิน ครับ เอาตรงๆเลยพี่ ตามที่ผมเห็นเพราะว่าบ่อใหญ่เกิน ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 800 คิวกำลังสวย แล้วก็จะบ่อนั้นใหญ่ไม่เป็นไร ทีนี้มันจะ balance กันพี่เนาะ นี่เราใส่เล่นบ่อใหญ่ไง ก็มวลดินไปอยู่กับบ่อหมดไงพี่ เลี้ยงปลาเหรอพี่ <laughs> เนี่ยนักเรียนจะได้สบายมองเห็นมุมน้ำ ครับ มันจะประมาณนั้นแหละที่ว่า
เมตรกว่าๆ
ครับผม มันจะได้ไม่สูงจัด ครับ นี่พี่ มันอุ้มน้ำข้างบนเนี่ยครับ มันเลยสไลด์ลงเลย ดีท่านเจ้าของแปลงก็ท่านใจดีครับ บอกว่าทำไงทำไปเลยให้มันดูสวยสดงดงามหรือว่าให้มันได้ประโยชน์สูงสุด แก้ปัญหาให้ท่านได้เต็มที่ครับท่านบอกว่าไม่มีปัญหา ต้องขอบคุณท่านนะครับที่ให้พวกเรา ทำงานสะดวกขึ้นครับ ก็ ทำงานง่ายขึ้นครับกับงานตรงนี้ครับผม ก็บางทีการทำงานก็ต้องมีทั้ง3ส่วนครับทางอำเภอแล้วก็ รูปแบบออกมาแล้วก็ยังมีเรื่องของเจ้าของแปลงครับที่ มีส่วนร่วมในการทำงาน บางท่านเนี่ยก็พูดบางท่านก็ไม่เข้าใจเรื่องโมเดลนาโมเดลก็จะเอาแต่ตามใจเจ้าของครับแต่ว่าบางท่านก็ต้องบางคนก็เข้าใจครับบางเจ้าของแปลงก็เข้าใจเรื่องของการขุดครับผม ที่จริงแล้วพวกเรารับงานมาก็รับงานขุดแค่เป็นรูปเป็นร่างตามที่กำหนดครับไม่ได้มีรายละเอียดข้างในต้องว่าต้องบุต้องรีดต้องคันให้สวยงามแต่งอันนั้นไม่มีครับผม ในระบุสัญญาคือทำให้เป็นรูปแบบ ขุดให้ตามรูปแบบเฉยๆครับผมไม่ได้บอกว่าต้องมีรายละเอียดซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้ไม่มีเนาะ อันนี้พวกเราก็คืออยากโชว์ผลงานแต่งเติมมาให้ดีเฉยๆครับแล้วก็ทำให้ถูกใจครัวเรือนนะครับเนาะ เอาก็ปรุงเลยครับเนาะตามเอกสารนี่ระบุแล้วครับว่าต้องให้รีดคันหรือว่าปั้นคันสูงกี่เมตรกี่เมตร เราเลยมาดูหน้างานกันว่า ความเหมาะสมของพื้นที่ครับผม ก็ฝากผลงานสุรัตน์ขุดโคกนาด้วยครับเนาะฝากผลงานพวกเราอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ก็ มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็คุยไปด้วยดูรถไปด้วยครับเนาะดูเรื่องของนา เจอท่านก็คุย ไปเรื่อยเปื่อย คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ